สัญญาณดีนายกรัฐมนตรีเผยพรกฉุกเฉินยังจำเป็นกับประเทศไทย เนื่องจากโควิดทั่วโลกยังพุ่ง หากมีการประกาศต่ออายุพรกฉุกเฉินจริง จะมีการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่ม 5,000 บาทอีก 1 เดือนหรือไม่
เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2563 พลเอกสมศักดิ์ รุ่งสิตา เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช. เปิดเผยผลประชุม ศบค ชุดเพิ่มข้อมูลที่ร่วมหลายฝ่ายเห็นพ้องขยายเวลาหัวเรื่องการประกาศใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉิน หรือพระราชกำหนดหัวเรื่อง การบริหารราชการเป็นนายห้างหุ้นส่วนจำกัดสถานการณ์ฉุกเฉินอีก 1 เดือน วันที่ 25 มิถุนายน 2563 พลเอกสมศักดิ์ รุ่งสิตา เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช. เปิดเผยผลประชุม ศบค ชุดเพิ่มข้อมูลที่ร่วมหลายฝ่ายเห็นพ้องขยายเวลาหัวเรื่องการประกาศใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉิน หรือพระราชกำหนดหัวเรื่องการบริหารราชการเป็นนายห้างหุ้นส่วนจำกัดสถานการณ์ฉุกเฉินอีก 1 เดือน ระเบียนตลอดกรกฎาคมนี้เพื่อรองรับผ่อนคลายล็อกดาวน์ระยะที่ 5 หรือคลายล็อกเฟส 5 เนื่องจากมีกิจการที่มีความเสี่ยงสูงมากต่อการแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยเฉพาะการเปิดเทอม 1 กรกฎาคม 2563 พลเอกสมศักดิ์ระบุด้วยว่าใครจะเข้าร่วมประชุมพิจารณาที่ประชุมศบค ชุดใหญ่หากมีการมติเห็นชอบก็จะเข้ามาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปได้ทันที สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่ม 5,000 บาท ต้องรอฟังข้อสรุปอีกทีว่าจะมีการเยียวยาเพิ่มอีก 1 เดือนเป็น 5,000 บาท หรือไม่ต้องติดตามความเคลื่อนไหวของเรื่องนี้จากที่ประชุมอีกครั้งครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็รอติดตามฟังข่าวสารอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีการเพิ่มเงิน 5,000 บาทในส่วนนี้หรือไม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับ ถ้าหากมีความเคลื่อนไหวยังไงทางช่องของเราก็จะเอามาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับฟังรับชมก่อนใครนะครับ ครับ สวัสดีครับ